24 25 26 27 28 29 30นะคะหนูบนหลังคาบ้านเกิดพ.ศ. 2503 อายุ 64 ย่าง 65 ต้นสัปดาห์มาประตูเปิดประตูงานเปิดประตูใจเปิดแต่ว่าอย่าเอาชนะใครนะสัปดาห์นี้ถึงจะดีนะคะขยันขันแข็งงานดีเงินดียังแข็งแรงอยู่เลยสำหรับหลายๆคนที่อายุเยอะแล้วเนาะประตูเงินก็เปิด เงินได้จากบุญเก่างานได้จากบุญเก่ามีดวงไปไหว้พระทำบุญเจอผู้หญิงใจดีน่ารักคนน่ารักประชวนไปทำบุญนะหรือให้ความช่วยเหลือถ้าติดขัดอยู่ นะคะไพ่ดีดวงดี แต่ข้อเสียคือ ชอบเอาชนะชอบต่อปากต่อคำถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเบาๆหน่อยเพราะประตูรักมันแง้มๆมันเปิดมาแบบไม่ได้ดั่งใจเรื่องรักคนในครอบครัว สัปดาห์นี้เจอคนขัดใจหรือเจอคนเอาแต่ใจ ยอดค้าขายต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์ยอดอาจจะ drop หรือไม่ได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้เนาะจะมี feel น้อยอกน้อยใจคนที่เรารักด้วยนะคะถ้าโสดคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่ดูไปก่อนบางทีใช่เราไม่ใช่เขาอารมณ์นี้เนาะงานยังไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังแบบ 100% บางทีลูกเต้าก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมันก็หมายถึงว่าการอยู่กับตัวเองดูซีรีส์เกาหลีทำอะไรเงียบๆคนเดียวมีความสุขหรือพักผ่อนในช่วงปลายสัปดาห์คือช่วง 29-30 นะโชคไม่ค่อยเด่นเลยนะสัปดาห์นี้อย่าเล่นเยอะนะคะสุขภาพระวังจะปวดท้องเนาะ รักไม่ได้ดั่งใจมาต่อคุณที่เกิดพ.ศ. 2515 อายุ 52 ย่าง 53 นะคะหนูบนภูเขาค่ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิด ต้นสัปดาห์มาดี เจอเพื่อนปาร์ตี้แลกของขวัญ มีความสุข แต่ต้องระวังจะไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะคะ24 25 26 ดีประตูเปิดติดต่อดีลงานคุยงานลุยเลยนะคะได้ไพ่2ถ้วยตามด้วยไพ่2เหรียญประตูเงินเปิดหมุนคล่องเงินสะพัดดีเข้าซ้ายจ่ายขวาก็ได้แต่ยังดีกว่าไม่ได้ เนาะหลายๆคนก็มีงาน2อย่างมีเงินเข้ามา2ทาง3ทางว่ากันไปนะคะประตูรัก ไม่ได้ปิดหรอกแต่จะปิดถ้าคุณหงุดหงิดถ้าคุณใช้อารมณ์ถ้าคุณใจร้อนนะคะลืมรักลืมของทะเลาะกันตอนขับรถ ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับลูกทะเลาะกับใครได้หมดเลย สัปดาห์นี้งานดีงานโดดเด่นถ้าคุณไม่เอาแต่ใจถ้าคุณไม่ใจร้อนถ้าคุณไม่ทำอะไรแบบรีบรนเกินไปจะดีรีบรนนะคะ เนาะมีดวงเดินทางแบบปุบปับ มีดวงอุบัติเหตุด้วยแต่ดวงคุณแคล้วคลาด อย่าทะเลาะกับแฟนพูดกันให้เพราะๆเนาะ นะคะใครมีแฟน2คนหรือแฟนมีคน2คนเนี่ยบางทีก็จะจุกจิกไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะคะถ้าแฟนไม่รับโทรศัพท์แฟนไม่ตอบไลน์จะโมโหจะจิกตามจะไปหาถึงที่เลยบางคนเพราะฉะนั้นต้องระวังทะเลาะกัน คนโสดจะเจออุบัติเหตุรักหรือเจอช่างคนแดนไกลนะคะ มาทักมาทายมาคุยมาใจร้อนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดช่วงนี้คุณก็เนื้อหอมด้วยค่อยๆดู นะคะนะเรื่องงานเรื่องการถ้าไม่ใจร้อนถือว่าดีนะ มาต่อนะคะมาต่อที่คุณที่เกิดพ.ศ. 2527 อายุ 40 ย่าง 41 นะคะหนูบนหลังคาบ้านจ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิด งานต่างประเทศงานต่างแดนงานออนไลน์งานที่ต้องติดต่อดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจหน่วยงานราชการดี ถ้าไม่ไปไหนอยู่บ้านก็มีความสุขนั่งดูทีวีนั่งอยู่ที่บ้าน happy จ้ะ นะคะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะเครียดๆเนาะระวังเรื่องสายตาหัวเข่าเพิ่มสักหน่อยระบบประสาทจะมีปัญหาไหมเครียดเกินไป เนาะใจใหญ่ใจโตไม่ดีประตูเงินเปิดจ้ะ หลายๆคนมีคนอุปถัมภ์ support ช่วยเหลือจะมีคนมาหาที่บ้านนะบางคนก็ไปหาเขาที่บ้านไปคุยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานได้หมดหรือไปปาร์ตี้สังสรรค์นะคะประตูรักก็เปิด รักสมหวังเปิดตัวมีความสุข บางคนก็วางแผนแต่งงาน โสดจะพบรัก ในงาน งาน เลี้ยงงานสังสรรค์งานกิจกรรมหรืองานของบริษัทงานอะไรต้องไปเจอนะจ๊ะ ดีจังเลยอะค่ะตัวเอง เนาะถ้ามีครอบครัวอยู่แล้ว คนในครอบครัวตัวคุณก็มีความสุข นะคะเนาะดี ถ้ามีงานเลี้ยงงานวันเกิดบางทีจะจัดให้ใครมันก็หมายถึงความสุขทำให้พี่ทำให้เพื่อนทำให้น้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ happy ดีทั้งหมดเลย มีดวงไปดูงานนอกสถานที่มีดวงปรับตำแหน่งงานเป็นที่ยอมรับเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นคนค้าขายคนวางแผนที่จะเป็นใหญ่ในเรื่องงานหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองลุยจ้ะนะคะนะมาต่อ เนาะคุณที่เกิดพ.ศ. 2539 อายุ 28 ย่าง 29 นะคะหนูกลางทุ่งนาค่ะ ประตูเปิด เก่งฉลาดมีความสามารถเป็นที่ยอมรับ สวยและรวยมากหล่อแล้วดูดีนะคะดูดีนะ ไปอยู่บนช่อมะกอกถือของไปทำบุญออกงาน happy จ้ะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของกิจการหรือถ้าไม่ไปไหนเลยเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆก็แต่งตัวสวยตลอดหรือเป็นคนสวยดูดีอยู่แล้วประตูเงินก็เปิดจะได้กินของอร่อยนี่ไงจะได้กินอาหารเหลาจะไปคาเฟ่จะไปร้านจะมีคนมาเปย์มาเลี้ยงต่อให้โสดหรือไม่โสดเนี่ย เราจะไปเปย์ใครใครจะมาเปย์เราก็ได้หมดด้วยเหมือนกันถามว่าดีไหมก็ดีนะจ๊ะ เนาะนะคะประตูรักก็เปิดโดดเด่นสำหรับรักใหม่ๆเพราะกำลังวางแผนอนาคตไกลไปถึงการแต่งงานมีครอบครัวคิดไปแล้วว่าจะเอายังไงมีโอกาสพบรัก แต่ถ้าความรัก มีปัญหาเรื่องรักซ้อน ก็ต้องระวังจะน้อยอกน้อยใจ หรือมีปัญหาถึงทางแยกอะต้องเลือกว่าจะเอายังไง คนมีคู่อยู่ด้วยกันมานานบางทีก็จะน้อยอกน้อยใจแฟน แฟนให้ความสำคัญกับ ลูกเต้ามากกว่าเรา แฟนให้ความสำคัญเรื่องงานมากกว่าเรา แฟนเห็นคนอื่นดีกว่าเรา หรือบางทีเราเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ นะ ปากดีมีความสุข พูดเพราะๆแฟนจะรัก เสกอะไรได้ดังใจนะคะ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนตัวเองสิ ได้ไหม <laughs> นะคะ รักจะได้อ่อนหวานเนาะ มาต่อ คุณที่เกิดพ.ศ. 2551 นะคะ อายุ 16 ย่าง 17 และพ.ศ. 2491 อายุ 76 ย่าง 77 หนูในยุ้งค่ะ หนูโชคดีนะ ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด อันนี้บางคนมีที่ มีทรัพย์สิน มีมรดก คุณพ่อคุณแม่เตรียมไว้ให้แล้ว บางคนก็กำลังเตรียมจะยกให้ลูกให้เต้า ถ้าได้มาแล้ว มีมาแล้ว รักษาเอาไว้ให้ดีนะ ปวดหลังปวดเอว กล้ามเนื้ออักเสบหรือเปล่า โรคกรรมพันธุ์ไหม ดูแลตัวเองสักหน่อย จะได้เดินทางไป บางคนไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง บางคนได้ไปเมืองเก่า บาง คนเดินทางกับญาติหรือกลับบ้านไปบ้านญาตินะคะ หรือมีลูกเต้ามีคนมาหาเนี่ย ชุมนุมรวมตัวกันนั่งพูดคุยกัน บางเด็กๆหลายๆคนก็เป็นจอของการพูดคุยกันดิวงาน ผู้หลักผู้ใหญ่บางทีก็พูดกันเรื่องที่ทางจะให้ลูกให้เต้าหรือคุยกันเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ ประตูเงินเปิด แฮปปี้มีความสุขได้กินของอร่อย ซื้อมาให้กินถึงบ้านหรือจะไปกินนอกบ้านก็ได้ เด็กๆ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ มีคนมาขายขนมจีบหรือยัง ตั้งใจเรื่องเรียนนะคะ นะ ตำแหน่งครอบครัวคนรักไม่ได้ขี้เหร่ แต่ว่ามันขึ้นมาแบบนี้บางทีคุณพ่อคุณแม่จะเฮี้ยบ บางคนไปเจอหมอไปเจอพยาบาลนะคะ บางคนก็อาจจะโดนดุโดนตำหนิ เนาะ มีผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เครียด รวมๆไม่ได้เสียหายอะไร ไพ่ดีมากสำหรับคุณที่เกิดปีชวดเนาะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ สีเสริมดวงของคุณนะ สีแดง สีชมพู การทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ ของคู่ ทำบุญร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคน้ำดื่มสะอาดก็ได้นะจ๊ะ เลขตามหน้าไพ่6 9 6 9 2จ้ะ ผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นสื่อเสริมดวงโชคในสัปดาห์นี้